เมื่อกี้เห็นท่านพูดผมก็ได้ยิน
ส้มตำส้มตำอร่อยอร่อย
ตั้งแต่
จะได้ตำไหมเนี่ย
อะไรตำตำก็ลอง
เอาแบบนี้ ขยันขึ้นนะ เจ้าขยันตอนนี้เจ้าขยันขนาดไหน
ก้อยก็ลงวันละ3 คลิปครับ
3 คลิป
ไปอัปเดตต่อ
เอาขอ วันละ30 คลิปได้ไหม
โอ้ไม่ถึงครับสักวันละ15 คลิปแล้วกันครับ
ไม่เอา30เลยตั้งไว้เลย
แต่ว่า3 คลิปผมเนี่ยเป็นคลิปคุณภาพเนี่ย
โอ้
ตัดต่อ
อืม
action แบบเต็มที่เมื่อวานคลิปเก็บขยะผมเนี่ยปุ้ยนะ เสียงเนี่ยเอฟเฟกต์
นี่นะคะขอบคุณค่ะ
ผมชอบมาก
เขาทำเป็นตอนไหน
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ฮะ
ตอนไหน
ก็อยากให้มีคลิปที่แตกต่างจากเพื่อนนะก็เลยลองทำดู
ลองเข้าไปดูคลิป
ปรากฏว่า
มันเละ
ทุกคลิปที่ผมทำเนี่ยนะครับคนจะดู100 200แต่พอทำเอฟเฟกต์ใส่คนดู500
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณ 9ท่าน
แล้วคนชอบมาก
โอเค
ค่ะ
เข้าไปดูเหมือนกัน
ค้างละบ่คอมเมนต์
ก็ตัดต่อให้สวย
แต่ว่าก็จะทำสลับกันไปแหละสลับกับ ถ่ายแล้วลง
เดี๋ยวเจ้าจะตัดต่อเสร็จเขาก็ไปถึงดาวอังคารแล้ว
เขาไปถึงแล้ว
โอ้โหปลาทูเค็ม
มาดูคลิปเก่าใช่ไหม
ปลาทูเนื้อมันเละ
ดูแล้วแต่ดูที่กี่คนเลยดู
อืมเละจริงๆแหละ
ครับ
ครับเป็นคำพูด
ครับ
ให้กำลังใจ
นี่นะถ้าสระผมมันไม่ได้เลยมัน
ปันวัน
ขาดใจ
ฟู
อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อ
ผม
ลูกท้อเขาเอาไว้กิน
ต้องมัดไว้
มามาสุดท้าย
อยู่ตอนที่ติดตาม
อุ้ยมันหอมเข้าในนี้เนี่ย ไม่ถ่ายไม่ได้แล้วหอม ทำไม
ห้ามวยตัดเนี่ยต้องเดี๋ยวพี่น้อง
นี่ไง มาแล้วบอก
มีเนี่ย
มาแล้ว
กำลังเรียนหนังสือ
มาแล้วนะครับโอ้โห ป้าไทยบ้านวันนี้
กำลังเรียนหนังสือ
ทำกับข้าวเมนู
เป็นบอก เงินประกอบ
หายาก
แต่เงินลูก
หายากที่สุดปิดแก๊สปิดแก๊สแล้วบอกขอทอดต่อเลย
อ๋อ หาสิ่งนี้ก็อิ่มแล้ว
วืบ
มันบอก
วืบ
แล้วก็ กินเนี่ยแรกไม่กินเนี่ยก็อิ่มแล้ว
วืบ
ตอนนี้ตรงทางบ้านนี่
ผมว่ามันต้องใส่พริกแห้งเข้าไปด้วย
แต่บอก ทางบอก
เดี๋ยวทีหลังน้ำมันไม่น่าใส่
เอาเดี๋ยวผมขออยากตำส้มตำครับ
ไม่ถ้าใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไปหากันเลย
เข้าเนื้อกัน
ลุง จะได้กินส้มตำไหม
ใช่ เชื่อผมดิ
นี่นะคะก็
ถ้าเพิ่นเลิกพี่น้องลุง
เชื่อ
ขอบคุณ
พลมา
ผมเลย
นะคะ FC
ฝากกินข้าว
มันเข้าเนื้อแล้วมันจะหอมพริก
มากินข้าว กับส้มตำ
หายแล้วคุณ
หอมพริกหอม
แอดมานา
จิรวดีขอบคุณ
กระเทียมเอากระเทียม
โน
ค่ะขอบคุณ
ใส่ด้วย
โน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 ส้มตำอร่อยอร่อย
นะคะ เราโอเคก็หายแล้วนะคะ
ไม่ได้กินนะส้มตำพี่
โอ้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 
ไม่ได้กินหรอก
มะนาว
โอ้
ส้มตำวันนี้นะครับ
ไม่ได้กินแน่ส้มตำ
แอนมานาเดี๋ยวลุงมาแล้วนะ
เออลุงมาแล้วมัวโยนลูกมะละกออยู่นั่นแหละ
เอาเร่งทำก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวลุงไม่ได้กินส้มตำผมนะ
เขาจะตำทั้งลูกคุณว่าตำแบบไหนตำทั้งลูก ปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่อยู่ใต้ตังเตียง
ปอกเปลือกไม่หมดไม่ขมเหรอแอดมานา
นั่นแหละอย่าใส่เยอะ
เปลือกปอกไม่
อ๋อ
โอ้
หมดมันไม่
มันเป็นสูตรของผม
โห
ขมเหรอ
ไม่ทันแล้ว
อ๋อสูตรของมะนาวเหรอ
สูตร
ใส่เลย
เป็นสูตรเฉพาะครับต้องมีอันนี้มันจะมีขมสลับเนื้อส้มตำด้วย
เหรอ โอ้เพิ่งรู้
จริงๆอ่ะผมอยากจะตำทั้งเปียกเลย
โอ้ยมันกินไม่ได้แล้ว
งั้นก็แอดมานากินคนเดียวนะคะ
ตำต้องเปียก
สวย
แอดมานากินคนเดียวนะ
แต่ว่า กลัวทุกคนสะดุดครับก็
ป้าถินก็ไปทำมาบอกเมื่อวานคิ้ว
มันเป็นสูตรเฉพาะเลย
ทำที่ไหน
อร่อยอร่อยอร่อย
เอ อ
ตัง
สงสัยวันนี้คงจะได้กินอยู่หรอก
ไอเติมเน็ตยังไม่มีเลย
ไม่คิ้วทำไมดกจังล่ะ
เนาะก็มันธรรมชาติ
แม่ที่บอ
จ้า
แม่ตินไม่ต้องทำคิ้วหนาอยู่
พูดจริงอ่ะ
พูดจริง
แล้ว
โอ้ป้าถินทำไมคิ้วดกจังอ่ะ
ใช่คิ้วสวย
คนไปทำมายังไม่เท่าเลยนะนี่นะ
คิ้วดกคิ้วดกแต่ว่ามันไม่สวย
เอาจริงๆนะ
เพราะว่าเขาทำ
ไม่ เจ้าทำไมไม่แบ่งป้าถินเลย
ก็อยากแบ่งเหมือนกันแต่ป้าติ๋มก็แบ่งให้ไม่ได้ไง
เอ อน่าจะแบ่งให้หน่อยนะให้
แม่ติ๋ม
แบ่ง
น้องๆ
ก็แบ่งให้ไม่
ให้เนาะ
เขาหน่อย
ได้
โอ้
เอาลุงจิมได้ร
เดี๋ยวจะ ไปกันเอาสักหน่อย
ถย้ายบ้านหรือเปล่า
ลุง
ก็พอแล้ว
ยังเลย
จิม ลุงจิมที่จริงแม่ถินอ่ะเป็นน้องหนูนะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
น้องเหรอ
ใช่น้องหลายปีด้วยแม่ดาแม่ถินน่ะ
น้องหนู เหรอ
แต่คือเห็นเขาเรียกแม่แม่ไงเราก็คิดว่าอายุเยอะ
หลายปีที่ไหน
ดีแล้ว
ใช่แม่ดาก็เหมือน
53แล้ว
ก็น้อยกว่าค่อยอีกอ่ะ
53หนู56 54 รุ่นเดียวกับลุงจิม
นี่เรา 57 09 พอกัน
เนี่ยรุ่นเดียวกันสามคนเนี่ย
ฮะ
เล่มทินเป็นน้องอีกนะ
ใช่
อ๋อ
นี่ 09ก่อน
เหรอ
09 09 โอ้
เลยนะจ๊ะ พี่ราวัน 09
เพื่อนเพื่อน
<laughs> เอ
เพื่อนเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
อเป็นเพื่อนโอ
เพี้ยนเพี้ยน้
เพี้ยน
ย
เพื่อนเพี้ยน
เพี้ยน
<laughs>
เนี่ย
โอ้
เดี๋ยวคุณโอ้ยอย่าให้คุณครูเห็นเด้
มานาเจ้าก็รุ่นค่อยอยู่
นั่นน้องเรามานารุ่น
อ
ได้ยินข่าวว่าลุงจิมมี่มีฝาแฝดที่พลัดพรากจากกันมาเพิ่งมาเจอกันที่ทุ่งนาจำปาดง
น้องเรา
<laughs> ขอบคุณเช่นกัน
นี่เหรอ
ใช่
นะคะหยอกหยอกคุณลุงจิมเนาะ
ชื่อคุณแมว
แม่มันทินยังแค่
โอ้
คุณแมวดำ
56 5 53
แมว
53
นะคะขอบคุณ
เดี๋ยว 53
เอา
ค่ะ
แล้ว
มาสร้างว่าอันนั้นผู้หญิง
ทำไมมันไซส์เดียวกันขนาดนั้นเลยป้าจับ
ซ่อนอีกแล้วบอ
บอก
มาขนาด
ไม่มีซ่อนความแซ
ให้เดียวกันเลยหมดเลย
ก็เป็น
ททั้งหมดนะคะแต่
โอ
สนุก้สนุกนะคะ FC ในช่วง
หน้าตาก็คล้ายกันด้วย
เอา
เช้าๆ
มันไม่ขึ้นเนาะเขาไม่มีคอมเมนต์ก็เหมือนอยู่ <laughs>
ค่อยเหมือนแมวดำบอก โอ้ค่อยผอมขนาดนั้นบอกค่อยต้องกินเยอะๆ
หุ่น มันไม่ผอมขนาดนั้นแต่หุ่นก็
โอ้ โอ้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 
โอ
มันก็
โอ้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 ตำ
้ย
เหมือนเนาะ
ส้มตำตำส้มตำจะอร่อยไหม
เอา อะไรเนาะมาดิเอา
โอ้โ
เอาเอา
ตำ
ห
เอา
อ๋อค่ะ
เอา เอาเอา
ก็
ถึงเท่าไหร่แล้ว
คุณจำนง ไม่ได้สั่งเขาหรอกค่ะว่าเสื้อได้เมื่อไหร่อะไร
ตำส้มตำจะอร่อยไหมพี่น้องมาบ้าง
โอ้
โอ้ย
<laughs>
เสียดายยังเลยไม่ได้ช็อตเด็ดเรากำลัง
ไม่ได้ช็อตเด็ด <laughs> สิได้กิน
โอ้โห ส้มตำมือนี่จะแซ่บบอ
เอ็ดมันดิ
<laughs> สิได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
จะได้กินไหมเนาะ
โอ้
โอ้ย
แกข้าวมันยังหัวเราะเลยนะ
<laughs>